วันนี้ผมก็จะมา ไลฟ์สดนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมชิ้นงานนะครับของเรานะครับ ซึ่งเป็นชิ้นงานที่เรียกว่าเป็นบ้านถอดประกอบนะครับ แล้วก็ถูกนำมาจัดวางในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับผม ก็บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน1ห้องนอน1ห้องครัวนะครับ ขนาด 5.5 คูณ 7 เมตรนะครับ ฝั่งนี้ ถูกจัดวางในพื้นที่นะครับ กว้าง 7 เมตร ยาว 9 เมตรนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ จำกัดพื้นที่ในการวางแล้วก็พื้นที่ในการใช้งานพอสมควรนะครับ ตอนนี้นะครับจากที่เรา ทำที่โรงงานแล้วก็ถอดแยกชิ้น นะครับ แล้วก็มาถึงหน้างาน ตอนนี้เราประกอบเข้าด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เก็บสีไป1รอบ แล้วนะครับ เหลือสีพื้นอีก1รอบนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับผม ผมก็เลยรีบมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เพราะว่า ว่าจะทำเป็นคลิปนะครับ เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมรอบบ้านก่อนครับว่าเป็นยังไง เพราะว่าด้านบนนะครับ ตอนนี้ช่างสีของเราได้ทำสีพื้นรอบแรกนะครับ ไว้แล้วแต่ยังไม่แห้งสนิทนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมีภาพนิ่งไปฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมรอบนอกกันก่อนนะครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็น ลาย 80 เซนนะครับราวระเบียง 80 เซน ลูกค้าเอาม้านั่งแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นราว 80 เซนเหมือนกัน จะเห็นว่าเป็นตัวม้านั่งเฉพาะฝั่งนู้นนะครับ ฝั่ง หน้าห้องครัวนะครับ ตอนนี้ในส่วนของไฟนะครับ ทีมงานได้ลองแล้วก็เช็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้าปลั๊กแล้วก็เช็คหลอดทุกหลอดแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ฝ้าระแนงด้านบนนะครับ เก็บสีให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอนนะครับ ที่เราทำใหม่หรือว่าในครัว แล้วก็ระเบียงหน้านะครับ ตอนนี้ อันนี้ชิ้นงานตรงนี้นะครับ เป็นการทำหน้างานนะครับ ของฝ้าระแนงหลุมด้านหน้า แล้วก็หลุมในห้องนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมฝั่งด้านข้างเนาะ ไม่รู้ประตูเปิดได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวยาวของห้องนอนเลยนะครับ ก็จะยาวเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องสำหรับทำห้องน้ำด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิด บานหน้าต่างดูก่อนนะครับว่าเปิดได้ โอเค เปิดได้อยู่ นะครับ สำหรับหน้าต่างหลังนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นบานกระทุ้งนะครับผม แต่ จะเป็นทรงยาวนิดนึง ปกติบานกระทุ้งเราจะเจอใน บานอลูมิเนียมนะครับผม หรือว่าบานสั้นๆนะครับ แต่ตัวนี้เป็นบานเปิดปกติของเราเลยนะครับ บานนี้นะครับกว้าง 60 นะครับ 60 สูงเมตร 10นะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นบานกระทุ้งแบบนี้เลย เปิดค้างได้แบบนี้นะครับ เพราะว่า ด้านบนนะครับเขาจะมีตัวปรับนะครับ ความหนืดนะครับ ในการปิดเปิดนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะตกนะครับ นี่อย่างนี้ก็เบรกได้ปกตินะครับ เอาลงมาแบบนี้ก็ ปกตินะครับผม แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ เกือบจะ 90 องศาเลย นะครับ อันนี้เป็นลูกค้า request มานะครับ ในฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ทั้ง3บานเป็นหมดเลยนะครับเป็นบานกระทุ้งหมดเลยแต่ฝั่งที่ติดกับห้องครัวนะครับฝั่งนู้นเป็นบานเปิดปกตินะครับนี่เดี๋ยวมาดูสีในห้องกันนะครับ สีในห้องตอนนี้2รอบแล้วนะครับจะเหลือ รอบที่2ที่ยังไม่ได้ทำแค่หน้าระเบียงนะครับผมเดี๋ยวผมพาชมไปช้าๆแล้วกันนะครับช่วงนี้งานเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ครับอันนี้เป็นงานบิวหน้างานนะครับซึ่งเป็นฝ้าหลุม1ชั้นนะครับระแนงนะครับ ส่วนฝ้าระแนงด้านข้างนะครับผนังเนี่ยเราทำมาจากโรงงานแล้วนะครับผม ก็มีการทำไฟนะครับตู้ไฟแล้วก็ เดินไฟด้านบนแล้วก็ฝ้าหลุมระแนงในห้องแล้วก็ด้านหน้าที่ผมพาชมเมื่อกี้นะครับเป็นการทำที่หน้างาน นะครับนอกนั้นก็เป็นการทำมาจาก ที่โรงงาน 90% นะครับผมมา ตกแต่งเพิ่มเติมที่นี่นะครับอีก 10% นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวบานกระทุ้งตัวนี้นะครับผม ปิดได้อย่างนี้เลยนะครับผม3บานนะครับตอนนี้ทีมงานต้องปิดไว้เพราะว่าสีด้านในนะครับ ยังไม่แห้งสนิทนะครับเดี๋ยวฝุ่นจะเข้านะครับผม พื้นที่ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับผมในการทำงานของเรานะครับ อันนี้ลูกค้าเทปูนไว้นะครับแล้วก็ทำบ่อเกิดท่ออะไรไว้เป็นเรียบร้อยนะครับผม ก็เหลือแค่การทำสุขภัณฑ์ด้านในนะครับอันนี้ไม่ใช่หยดสีนะครับอันนี้เป็น น้องๆรดน้ำต้นไม้ให้พี่เขานะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับพี่เขาชอบให้รดน้ำต้นไม้ นะครับ ฝ้าระแนงด้านนอกนะครับค่อนข้างจะมืดหน่อยเนาะเพราะว่าแสงด้านนอกมัน จ้านะครับผม ตรงนี้เป็นฝ้าระแนงนะครับที่เราเห็นรอบนอกทั้งหมดเลยนะครับเป็นฝ้าระแนง หลังนี้เป็นต้องเรียกว่าฝ้าระแนงทั้งหลังเลยนะครับ ส่วนการยกสูงของพื้นนะครับเป็นปกตินะครับ80 เซนปกตินะครับ นี่นะครับเรามาดู รอยต่อที่หน้างานกันนะครับว่า รอยต่อระหว่างตัวระเบียงกับตัวบ้านเป็นยังไงนะครับ สนิทปกตินะครับผม นี่ ตามจุดที่ลูกค้าวางไว้นะครับ นี่แล้วก็ตรงนู้นมีเหล็กตั้งไว้นะครับอันนี้เป็นพื้นที่ที่ลูกค้า มาร์กไว้ให้เราลงนะครับผม วันที่เราลงถ้าได้ดูคลิปเราจะลงเป็นตัว เฮียบช่วยลงนะครับผม แล้วก็ประกอบด้านในทั้งหมดเลยนะครับ สีเก็บให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ทีมงานช่างสีของเรา ใช้ค่านะครับเช็คให้เรียบร้อย แล้วก็ยิงครอบกันสาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมตอนนี้พร้อมที่จะส่งงานก็ว่าได้นะครับเราจะ ส่งงานช่วงประมาณ5 โมงนะครับที่ ยังมีแสงอยู่นะครับเพราะว่า วันนี้เราจะเดินทางกลับโรงงานกันแต่เราต้องรอเวลานะครับเนื่องจากว่า จุดที่เราอยู่เนี่ยเป็นจุดที่อาจจะมีการบังคับใช้ในการ ใช้รถบรรทุกนะครับผมอาจจะติดเวลาหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับเราจะ เก็บของแล้วก็ออกช่วงประมาณดึกๆกันนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะส่งงานให้พี่เขาก่อนนะครับงานเราเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังเก็บของนะครับด้านนอกนู้นนะครับจะเห็นว่ารถเราเก็บของขึ้นรถด้านนอกนะครับแต่ต้องอ้อมไป ออกอีกประตูหนึ่งตรงนี้ไม่ได้เอาออกนะครับ รถจอดเทียบแต่เอาออกตรงนี้ไม่ได้เยอะนะครับผม ก็จริงๆอยากพาขึ้นไปชมด้านในนะครับแต่ สีเนาะเพราะว่าน้องๆก็เร่งกันเต็มที่นะครับผมสำหรับการทำงาน เคาน์เตอร์ครัวนะครับด้านในก็เป็นตัว L เหมือนเดิมนะครับ ฝ้าแนงนะครับด้านใน นะครับก็จะเห็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นภาพนิ่งไปฝากในเพจหรือว่าทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ด้านนอกก็เป็นไฟ LED ทั้งหลังเป็นไฟ LED นะครับสีขาวนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับช่วยประหยัดไฟไม่กินไฟเยอะนะครับ LED ตอนนี้เขามีขายเป็นเซตแบบนี้เลยไฟซาลาเปานะครับผม ง่ายๆไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่มีบาละสตาร์เตอร์นะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับง่ายดี ก็สีด้านหน้าประมาณนี้นะครับสีด้านหน้าประมาณนี้เลย นะครับผม หนึ่งรอบนะครับตรงนี้หนึ่งรอบก็เหลืออีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับตัวหน้าระเบียงครับผม ต้องเรียกว่าเป็น บ้านไม้กลางกรุงอีกหนึ่งหลังนะครับ หลังจากที่มีหนึ่งหลังอยู่แถว คลองประปานะครับผม หลังนี้น่าจะเป็นหลังที่สองที่อยู่ค่อนข้างจะใจกลางกรุงเทพเลยนะครับผม ที่ที่เราอยู่นะครับจะอยู่แถวเซ็นทรัลพระราม 9นะครับเส้นที่เข้าเขาเรียกว่าแยกอสมทนะครับแยกอสมทที่เราอยู่ตอนนี้นะครับผม
โอ้ยให้มันเบิ่ง
จะเห็นว่าวิวด้านนอกนะครับประมาณนี้ ตึกรามบ้านช่องนะครับสวยงาม ใหญ่โตนะครับแต่พี่เขาชอบแบบสไตล์สวนนะครับบ้านไม้สไตล์สวนมีสวนเยอะแยะเลยที่เขาปลูกต้นไม้เยอะนะครับผม ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อ ไปที่เบอร์นะครับ 0810483889 นะครับผม แล้วก็ 082-106-1282 สามารถแอดไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับสำหรับ ท่านไหนนะครับที่สนใจที่จะ ชมบ้านหรือว่า หาข้อมูลนะครับที่จะซื้อบ้านประกอบการตัดสินใจ นะครับผม ก็หลังนี้นะครับหลังนี้ราคานะครับของเขาเนี่ยปกติ ของเขาจะเป็นฝ้ายิปซัมอยู่ที่ 290,000 บาทนะครับหลังนี้มาเพิ่มตัวฝ้าระแนงอีก 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาท แล้วก็มีเพิ่ม ค่าถอดประกอบช่างนอกสถานที่อีก 20,000 บาทนะครับผม แต่ขนส่งหลังนี้ฟรีนะครับขนส่งหลังนี้ฟรีเพราะว่าน่าจะอยู่ประมาณ500กิโลเมตรนะครับผม รวมทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ประมาณ 350,000 บาทนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดนะครับว่า ในราคาที่ผมแจ้งไปมีส่วนไหนบ้างอีกทีในคลิปเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้ชมนะครับแล้วก็ภาพนิ่งต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของเวลาแล้วก็ การทำงานนะครับเพราะว่า น้องๆก็อยากกลับบ้านกันแล้วนะครับตอนนี้ก็เร่งทำสี จริงๆผมก็อยากถ่ายขึ้นไปถ่ายด้านบนให้นะครับแต่ก็เข้าใจน้องๆเนาะทำสียังไม่เสร็จยังไม่แห้งนะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งมันก็จะแห้งแล้วสีแต่ก็ด้วยแสงที่ไม่มีนะครับผมก็เลยต้องมาถ่ายก่อน ตอนนี้ก็เป็นการลองไฟไปด้วยนะครับเปิดไฟทุกหลอดเลย นะไฟ หลังนี้ก็อยู่ประมาณ6ดวงนะครับระเบียงหน้า2ห้องนอน1นะครับแล้วก็ ตัวระเบียงตัวครัวนี่2นะครับเป็น5แล้ว อ๋อน่าจะ7ดวงในห้องน้ำ1แล้วก็หน้าห้องน้ำ1นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดประมาณนี้ครับท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ที่ผมแจ้งเมื่อกี้ได้เลยนะครับแอดไลน์ได้ทั้ง2เบอร์หรือว่าจะเข้าไปดูที่โรงงานนะครับโรงงานเราตั้งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมสามารถพิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะครับว่าเรือนไม้งามวรรคบ้านเรือนไทยนะครับผมก็จะขึ้นใน Google Map ให้ท่าน ได้เข้าไปที่โรงงานได้เลยตอนนี้ที่โรงงานมี1หลังนะครับเป็นงานดิบ แบบคล้ายๆกันเลย1ห้องนอน1ห้องครัวเหมือนกันไซส์เดียวกันนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ทำสีนะครับผม เข้าไปดูได้เลยฝ้าระแนง รอบนอกเนี่ยทั้งหมดยกเว้นห้องนอนนะครับหลังนั้นของป้าจานะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เดี๋ยว ผมจะลองถ่ายคลิปแล้วก็สักนิดหน่อยแล้วก็เป็นตัวภาพนิ่งนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชม รายละเอียด เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีนะครับ จุดไหนที่ ยังไม่ครบหรือยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับคร่าวๆนะครับหลังนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 350,000 บาทนะครับผมส่งฟรีนะครับ500 กิโลเมตรครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรือนไม้งามของเราครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม